สวัสดีค่ะพบกับครูนิศาแม่ครัวหัวหมุนเช่นเคยนะคะ
วันนี้เมนูของเราก็คือแหนมกระดูกอ่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ หาง่ายๆตามท้องตลาดเลยค่ะ มีกระดูกอ่อน กระเทียม ข้าวเหนียวนึ่ง เกลือ และผงปรุงรสค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นวิธีทำนะคะ มือเปล่าๆของเราไม่ดราม่านะคะล้างแล้วค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเลย กระเทียมใส่มากก็หอมดีนะคะ รสชาติดีด้วย ใส่กระเทียมลงไป กระเทียมตำหยาบนะคะตำหยาบไม่ต้องตำละเอียดนะคะ เสร็จแล้วเกลือ เราไม่มีเป็นปริมาตรในการตวงนะคะ เกลือ ใส่น้อยก็จะเน่า ใส่มากก็จะไม่เปรี้ยว ใส่ให้พอดี เรากระเอานะคะ ตามด้วยข้าวเหนียวแช่น้ำ แช่ให้มันแตกตัวออกจากกันนะคะ ใส่หมดเลย สุดท้ายผงนัวนิดหน่อย ไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้นะคะ ขยำขยำขยำให้มันเข้ากันนะคะ บีบนิดนึงหรือว่าคั้นนั่นแหละค่ะ มือล้างแล้วนะคะ ไม่ดราม่านะคะ บีบเพื่อที่จะให้มันเข้าเนื้อ
เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะแหนมกระดูกอ่อนนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปบรรจุในห่อเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ใส่ลงไปในถุงพลาสติกไล่ลมออกให้หมดแล้วก็มัดให้แน่นๆนะคะ แต่ถ้าใครมีใบตองก็สามารถห่อใบตองได้ค่ะ จะทำให้หอมยิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย